มาสวัสดีครับผมเพื่อนๆก็หลายๆคนได้ถามผมเข้ามานะครับผมว่ามีรหัสราคาถูกๆขายไหมนะครับผมผมเปิดรหัสตัวนี้ไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยนะ ตัวนี้ไม่เคยปั๊มนะครับผมไม่ไม่เล่นซิงเกิลจบเร็วนะครับผมไม่มีโดนดึงกลับแน่นอน ไอ ดี มือเดียวจากผมนะครับผมเพื่อนเล่นได้ยันเกมปิดนะครับผมมา ก็จะพามาดู M P A D นะครับผม M P A D ก็คือไม่มีนะตัวนี้นะครับผมเพื่อน ก็ เป็น ไอ ดี มือเดียวนะครับผมไม่มีโดนดึงกลับแน่นอนเล่นได้ยันเกมปิดนะผมรับประกัน ไอ ดี ตัวนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับผมเนี่ย รับของก็รับครบแล้วนะครับผมเพื่อนยี่สิบหกวันนะครับผมก็ถ้าใครจะไปรับต่อก็ จัดไปครับผมเพื่อนเดี๋ยวผมก็ถ้ารหัสตัวนี้ยังไม่ออกนะครับผมก็จะ รับไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มาเดี๋ยวผมก็เข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับผมไปดูว่ามี ปืนกี่กระบอกนะครับผมเนี่ยสถิติประมาณนี้นะครับผมเพื่อนนะไม่ได้สวยหรูอะไรมากนะ ไอ ดี ตัวนี้คือเล่นกับผมมาตั้งแต่ เริ่มเกมเลยนะครับผมเริ่มเกม เอ เอฟ นะครับผม เนี่ยก็เป็นตัวในแคนผมนี่แหละนะครับผมตัวตัวเดียวเลยที่ผมเล่นมานะครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับผมรับประกัน ไอ ดี นะ ไม่มีโดนดึงกลับแน่นอนนะครับผมป้ายก็ประมาณนี้ Robotech นะครับผมเพื่อนๆสะสมปืนให้ครบนะ ตัวนี้ไม่มีของถาวรนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นของวันที่เราเปิดมานะครับผมเพื่อนๆส่วนปืนนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยระเบิดก็ประมาณนี้นะผม ไอ ดี รองนะ ไม่เคยปั๊มนะครับผมเนี่ยก็หลายๆคนอยากเห็นมีดนะครับผมมีดก็เป็นมีดกิจกรรมแล้วก็มีดอ่ากิจกรรมทั้งหมดนั้นเนี่ยเพื่อนๆขวานทองประมาณนี้นะครับผม เอ็ม เก้า นะครับผมเนี่ย ส่วนอ่าปืนพกก็เนี่ยครับผมซีรูโรบอเทคครับผมแล้วก็ พกทองกระบอกนี้นะครับผมเนี่ยปืน พกก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆเล่นได้ยาวๆเลย มาดูปืน เอ็ม สี่ หน่อยละกันนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อาจจะมีซ้ำนะครับผมพวก เอ็ม สี่ อ่า Predator นะครับผม แล้วก็ พี จี วัน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อน ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมเพื่อนๆก็เล่นได้ยาวๆรับประกัน ไอ ดี นะ มาต่อมาก็เป็น เอฟ เอ็น นะครับผมเพื่อน เป็นก็ มีอยู่ห้ากระบอกนะครับผมเพื่อนๆให้ เลือกเล่นนะครับผม ต่อมาก็เป็นของอ่า Robotech นะครับผมเพื่อนๆที่อยากเห็นนะเนี่ยก็ครบนะ สะสมครบก็จะได้ป้ายนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ปืนก็ เอ็ม สี่ ครับผมนี่ที่เล่นประจำอยู่นะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อน ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบนัดนี่คือได้มาตั้งแต่ที่ผมเติมบัตรดีการ์ดนะแรกๆเลยที่มานะครับผม ตัวนี้นะครับผมกับ เอ็ม สองร้อย นะครับผม ตัวนั้นใช้บัตรดีการ์ดสามร้อย เพื่อจะได้ปืน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดคันกระบอกนั้นนะครับผมเพื่อน เนี่ย Robotech นะครับผมครบเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนเนี่ย เอ็ม สี่ ซ้ำนะครับผม เอ็ม สี่ มันซ้ำกันอยู่แล้วนะเนี่ยก็ประมาณนี้ฟาร์มาด แล้วก็ เอฟ เอ็น นะครับผม เค ทู นะครับผมกิจกรรมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนเนี่ย เอฟ เอ็น กระบอกที่ได้มาใหม่นี่สวยนะ แคปซูลก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพามาดูอ่าไอเทมนะครับผมเพื่อนๆไอเทมนี่คือแบบ เล่นได้ยาวๆเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็สามารถเปิดได้นะถ้าอยากเปิดนะเพื่อน เนี่ย เสือขาวนะครับผมเพื่อน แล้วก็ตีบวกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Black Dragon นะครับผมแล้วก็เนี่ยเห็นแบบเสือส้มนะ สามสิบวันสี่แพ็คนะครับผมอยู่ในนี้นะครับผมเพื่อนๆเล่นได้ยาวๆเลย ชุดไวเปอร์นะครับผม เจนนาไซทองนะครับผม แล้วก็ แพตตินัมนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดนะครับผม อย่างละหนึ่งวันนะแล้วก็เจ็ดวัน เนี่ยมีเยอะนะครับผมเพื่อนเปิดเล่นได้ยาวๆเลยนะโอ้ได้ M ได้ พี จี มาด้วยครับผมเจ็ดวัน ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆถ้าสนใจก็ ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยนะครับผมผมเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้รับประกัน ไอ ดี นะครับผมไม่มีโดนดึงกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเล่นได้ยันเกมปิดนะครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าสนใจก็ทักมาในเพจนะครับ